สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาเปิดกันกล่องที่สองเลยนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ผมขอเลือกเปิดที่หมายเลขสี่นะครับวันนี้ วันนี้นะครับผมจะลองใช้ ประสบการณ์ในการเปิดการ์ดมานะครับ เมื่อวานนี้ถ้าใครสังเกตใน วิดีโอที่ผมเปิดไปกล่องแรกนะครับ มันจะมีตำแหน่งการวางฟลอยด์ที่ลักษณะเป็นรูปแบบชัดเจนอยู่ วันนี้ผมจะลองทำแบบนั้นดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามที่เห็นเมื่อวานทุกกล่องหรือเปล่า ก็คือว่า ผมจะแยกซองสุดท้ายไว้ก่อน แล้วก็ สองซองแรกนะครับ แล้วก็สิบซองถัดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวดูนะครับว่าผลลัพธ์แต่ละซองจะเป็นอย่างไร อ๋อโอเค งั้น format มันใช้ไม่ได้ละ อันนี้ได้เคสนะครับ อ่าความน่าจะเป็นผมว่าใกล้เคียงครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเฉลยตอนท้ายนะครับว่า ผมใช้หลักการอะไร อ่าโอเค ไม่มีฟอยล์เลย ก็คือผิดไปแค่ซองเดียว โอเค โอเค เอ่อ น่าจะเปิดไปหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสาม ก็คือตอนนี้ผมเปิดไปแล้วเจ็ดซองเนี่ย ออกฟอยล์มาแค่ใบเดียว สังเกตไหมครับว่าลักษณะของการเรียงซองในกล่องนะมันมีมันมี format อยู่ ที่เปิดเมื่อวานนะครับก็คือ สองซองแรก ได้อันที่เป็นยูนิฟอร์ม ซองสุดท้ายได้เป็นตัว เออลายเซ็นปั๊มนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือฟอยล์ที่เป็นแบบ เอ่อ ประเภท rare แล้วก็ super rare เดี๋ยวนะสิบซองนี้น่าจะเป็นพวก rare นะครับ สิบซองนี่คือพวก rare สองซองก็คือ super rare ที่เป็นยูนิฟอร์มแล้วก็ หนึ่งซองเป็น ultra rare ที่เป็นลายเซ็นปั๊มนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะตรงไหม อ่าตรงเป๊ะเลย แต่อาจจะสลับตำแหน่งนิดหน่อย ใบ common ไม่ต้องไปดูแล้วนะครับว่าได้อะไรบ้างลุ้นใบสุดท้ายใบเดียว ดูผลประกอบการนิดนึงนะครับ ค่อนข้างที่จะเจ็บเลยเนี่ย จิ๊บ นาย ปูเป้ เคส น้ำใส ขมิ้น ได้ปัน ก่อนแล้วเคส อืม ยังไม่มีตัวดังๆออกมาเลย โอ้จ๋า อือหือสัจจัง โอเคครับ ในนี้ก็ที่เหลือก็จะต้องเป็น ยูนิฟอร์มหนึ่งใบลายเซ็นปั๊มหนึ่งใบนะครับ อย่างน้อยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า โอ้ แบมบู เอาละครับ จะมีลายเซ็น ของแท้ติดมาด้วยหรือไม่ อืม อ่า ผมขอเปิดดูอีกซองนึงครับ ว่ามันเหมือนกันไหม เอาละครับ ได้ลุ้นแล้ววันนี้ อ่า โอเค พลาดไปซองหนึ่ง โอเคครับ อันนี้มาดูว่าลายเซ็นปั๊มเป็นของใคร อืม เสื้อสีนี้ใครเอ่ย โอ้ย cherprang อ่า โอเค ซองนี้ค่อนข้าง กล่องนี้ถือว่าใช้ได้ โอเค สิ่งที่ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกในการเปรียบเทียบ เอ่อ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกในเรื่องของการเรียงลำดับซองนะครับ สังเกตไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ย ตอนแรกผมตั้งใจเอาเจ็ดซองที่มันไม่มีพวกฟอยล์ออกมาก่อน แต่มันเกิดอาการผิดพลาดเป็นหนึ่งซอง นะครับ ออกมาแค่หก แล้วก็มีฟอยล์ติดมาใบหนึ่ง นั่นแปลว่าการเรียงลำดับฟอยล์ การวางตำแหน่ง การวางตำแหน่งในแต่ละซองเนี่ย มันจะเป็น format ที่ค่อนข้างจะเหมือนกัน นะครับ ก็คือหมายความว่าที่ต่างประเทศเนี่ย หลายๆการ์ดก็เป็นแบบนี้ นะฮะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แปลว่าการ การจัดตำแหน่งของฟอยล์ ตำแหน่งซองเนี่ย มันถูกบรรจุมาในรูปแบบนี้ทุกกล่อง ใครที่ยังมีกล่องที่ยังไม่ได้แกะอยู่ในมือเนี่ย ลองทำแบบผมดูนะครับ คิดว่าน่าจะออกมาเหมือนกัน ซึ่งแปลว่ามันจะอันตรายสำหรับคนที่ไปซื้อเป็นซองซองจากพ่อค้า ที่ซื้อกล่องแล้วก็มาวางขายเป็นซองปลีกอีกทีหนึ่ง ถูกไหมครับแปลว่าเขารู้ตำแหน่งที่จะต้อง แยกซองที่มีฟอยล์ออกมาแล้วก็เอาซองที่มันไม่มีฟอยล์ไม่มีใบแรเนี่ยมาขายปลีกให้กับสมาชิกทุกคนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ควรจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอเคครับจบคลิปสำหรับกล่องที่สองวันนี้แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะแกะกล่องหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับจากลาไปด้วยการ์ดของเฌอปรางใบนี้